โดยในวันนี้นะครับเราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของสถิตินะครับ เช่นเคยเนาะอย่างที่บอกไปนะครับ ว่ามันเป็นบทที่ออกข้อสอบนะครับค่อนข้างเยอะ นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูต่อนะครับว่าสถิตินะครับแผนภาพอีกแบบหนึ่งที่เราจะรู้จักวันนี้นะครับนั่นก็คือแผนภาพลำต้นและใบนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าไอแผนภาพแบบนี้เนี่ยมันจะมีลูกเล่นอะไรได้มั่งนะครับไปดูกันเลยนี่นะครับก็คือหน้าตาโจทย์ของเรานะครับโจทย์บอกว่าน้ำหนักนะครับมีมวลนะครับของนักเรียนเนาะชายกับนักเรียนหญิงนะครับทั้งห้องเนี่ยรวมกัน19คนซึ่ง19คนนะครับก็คือเขียนได้แผนภาพลักษณะแบบนี้เนาะจากนั้นนะครับโจทย์ต้องการนะครับให้เราดูว่าไอ้ข้อความต่อไปเนี้ยนะครับมีพิสัยเนาะมีมาตรฐานนิยมนะครับแล้วก็ควอไทอะไรพวกนี้นะข้อไหนถูกหรือผิดบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับแน่นอนน้องๆจะต้องรู้จักแผนภาพลำต้นและใบนะครับก็ตามชื่อของมันเลยนะครับมันก็จะต้องมี2ส่วนนะครับนั่นก็คือส่วนแรกเนาะเป็นลำต้นนะครับและส่วนที่2ก็คือใบนั่นเองเนาะซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าลำต้นนะครับมันก็คือแกนกลางถูกไหมครับมันคือตรงกลางอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนาะน้องๆจะเจอกันนะครับคือ แผนภาพลำต้นและใบนะครับแบบทางเดียวเท่านั้น เนาะแต่ว่าในที่นี้นะครับพี่เอามาเป็นแบบ2ทางนะครับเพราะว่าแบบทางเดียวเนี่ยเราไม่ค่อยมีปัญหากันเท่าไหร่นะแต่ว่า2ทางเนี่ยจะมีลูกเล่นได้เยอะกว่านะครับอ่ะลองมาดูนะครับนี่นะครับส่วนแรกนะครับส่วนที่เป็นลำต้นอย่างที่พี่บอกไปนะครับลำต้นมันก็คือจะมีขีดคั่นแบบนี้เนาะ นะครับ ถ้าเป็นทางเดียวนะครับก็จะมีแค่ฝั่งนี้อย่างเดียวเนาะเนี่ยแล้วก็ข้อมูลอยู่ทางขวานะครับลำต้นอยู่ทางซ้ายนะครับตรงนี้จะเป็นลำต้น แล้วก็ขวามือนะครับขวามือก็จะเป็นใบนั่นเองนะครับลักษณะแบบนี้เนาะ เนี่ยก็คือก้อนนี้เป็นลำต้นแล้วก็ฝั่งนี้นะครับเป็นใบแต่ถ้ามันมี2ทางเนาะถ้ามันมี2ทางนะครับลำต้นก็จะต้องอยู่ตรงกลางนั่นก็คืออะไรนะครับเนี่ยเราก็จะมีขีดนี้นะครับเป็นขีดกั้นอีกอันหนึ่ง และฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งนี้ก็คือจะเป็นใบอีกอันหนึ่งนั่นเอง แต่ว่า2ฝั่งนะครับต้องเป็นข้อมูลอย่างเดียวกันเนาะอย่างเช่นอันนี้เนี่ยเป็นน้ำหนักของเด็กเหมือนกัน นะครับ เพียงแต่ว่าเป็นเด็กคนละกลุ่ม แค่นั้นเองนะครับ เป็นข้อมูลเดียวกันเนาะครับ แต่ว่าเป็นข้อมูลของคนละกลุ่มแค่นั้น จากนั้นนะครับ แล้วเราอ่านข้อมูลนะครับ เราอ่านยังไง ฝั่งขวามือนะครับ หลายคนเนี่ยแบบโอ้โหสบายมากเลยพี่ ก็เอาลำต้นและใบก่อนนะครับ แต่ว่าที่คนจะผิดกันเยอะนะครับ หรือว่าชอบสับสนนะครับคือนี่ครับฝั่งซ้ายมือนะครับ ขอเน้นไว้อย่างหนึ่งก่อนเลยนะ เน้นไว้อย่างหนึ่งก่อนเลยนะครับ ว่าแผนภาพลำต้นและใบตามชื่อของมันนะครับ เราจะต้องเอาลำต้นเนาะต่อด้วยใบนะครับลำต้นต่อด้วยใบเสมอ อันนี้นะครับเน้นเลยนะครับลำต้นต่อด้วยใบ อย่างเช่นถ้าเป็นทางด้านขวานี่เนาะ หนูมี3กับมี9นะครับ หนูก็จะเอาเลข3มาก่อน เนาะแล้วก็มี9ต่อท้ายนะครับ มันก็จะเป็น39อะไรประมาณนี้นึกออกเนาะเนี่ยฝั่งขวานะครับไม่มีปัญหา แต่ฝั่งซ้ายนะครับมันจะรู้สึกขัดใจอยู่นิดนึงทำไมล่ะนี่ไงสมมุติว่าตัวนี้นะครับมี0กับ4อันนี้ไม่ใช่0 4นะ0 4นี้ผิดนะครับเราจะต้องเอาลำต้นมาก่อนนะครับเราจะต้องเอาลำต้นมาก่อนเสมอ นั่นก็คือมันจะต้องเป็นเลข4ก่อน เนาะแล้วค่อยตามด้วยเลข0นะครับก็คือลำต้นเอาตรงกลางมาก่อนก็เอาเลข0ที่เป็นใบมาต่อท้ายลักษณะนี้นะครับโอเคเนาะอันนี้นะครับก็คือการอ่านแผนภาพลำต้นและใบทั้งทางด้านซ้ายและทางด้านขวา ทีนี้เนี่ยน้องก็มีข้อมูลเนาะก็คือเลข1อันนะครับใบ1อันก็เป็นข้อมูล1ตัวอันนี้ก็37เนาะถ้ามีเลข2อยู่ตรงแถวที่5อย่างเงี้ยก็จะเป็น52นะครับทีนี้นะครับพอมีข้อมูลและเรารู้แล้วว่าเด็ก19คนมีคะแนนเป็นอะไรบ้างนะครับเราลองมาดูนี่นะครับพิสัยนะครับพิสัยหายังไงเนาะพิสัยเราก็จำได้เนาะว่ามันก็คือ max ลบด้วย min ถูกไหมครับเอาค่ามากสุดเนาะลบด้วยน้อยสุดนะครับก็เป็นการทวนนะครับ พิสัยนะครับก็คือเอา max เนาะ นะครับลบด้วย min นะครับ เดี๋ยวพี่ย้ายไปเขียนข้างล่างแล้วกันนะครับเนาะข้อกอไก่เขาบอกว่าพิสัยของนักเรียนหญิงนะครับมากกว่าพิสัยของนักเรียนชายอยู่2กิโลกรัม นะครับเราก็ต้องหาแยกกันนะครับหาพิสัยของชายก่อนละกันนะครับ พิสัยเนาะของนักเรียนชายนะครับหายังไง นะเราก็ต้องดูนะครับว่านักเรียนชายนะครับพิสัยเนี่ยมันคืออะไรนะครับค่าน้อยสุดคืออะไรค่ามากสุดคืออะไร นักเรียนชายคือฝั่งนี้เนาะ นะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปดูนะครับเราลองสังเกตชุดข้อมูลก่อนนะว่าข้อมูลมันเรียงลำดับกันยังไงนะครับ ลองดูที่ลำต้นก่อนนะครับลำต้นนี่ตรงนี้นะครับน้องสังเกตนะครับว่าข้อมูลเนี่ยมันจะเรียงแบบนี้เลย นะครับ3ไป4 4ไป5 5ไป6 6ไปเรื่อยๆอย่างนี้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับหมายความว่าข้อมูลนะครับจะเรียงจากด้านบนเนาะ ด้านบนเป็นค่าน้อยนะครับ และลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยจะกลายเป็นค่ามากลักษณะแบบนี้ ดังนั้นเนี่ย ถ้าน้องอยากหาค่าน้อยสุดแน่นอนนะครับน้องจะต้องดูจากแถวบนสุดนั่นเองนะครับแถวที่น้อยที่สุดทีนี้นะครับพอดูลำต้นเสร็จมาดูใบมั่งนะครับมาดูใบมั่งตัวที่อยู่ใกล้กับลำต้นนะครับเนาะตัวที่อยู่ใกล้กับลำต้นจะมีค่าน้อยนี่นะครับจาก0ไป7เงี้ย0ไป2ออกไปเรื่อยๆนะครับสังเกตนะครับก็คือเนี่ยจากน้อยเนาะจากน้อยนะครับตรงกลางน้อย ออกไปข้างนอกจะยิ่งมาก เช่นเดียวกันนะครับฝั่งซ้ายมือเนาะเนี่ยตรงกลางนะครับอยู่ใกล้ๆจะมีค่าน้อยถ้าออกไปข้างนอกจะมีค่ามาก นะครับลักษณะนี้เลยนะครับก็คือตรงกลางจะน้อยออกไปข้างนอกจะมีค่ามากแบบนี้นะครับ ดังนั้นนะครับลองใช้เทคนิคนี้เนาะเราอยากรู้ว่าเฮ้ยของผู้ชาย อยากได้ค่า มากที่สุดหายังไง มากที่สุดก็จะต้องอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็ต้องอยู่เป็นไงอยู่ไกลๆนะครับนั่นก็คือล่างสุดก็เป็นเลข6เนาะไกลสุดเป็นเลข8นะครับดังนั้นของผู้ชายนะครับ เราก็เอามาก่อนเลยนะครับนี่ผู้ชายเนาะคือ68ก่อนเลย ลบกับตัวน้อยนะครับตัวน้อยคืออะไร นี่นะครับก็อันนี้เป็น30เนาะแต่ว่าระวังนะครับนี่30ไม่มีข้อมูลอยู่นะครับถ้ามันไม่มีข้อมูลอยู่หนูต้องไปดูแถวถัดไปนะใช้แถวเดิมไม่ได้นะครับจะมองเป็น3แล้วก็มา10อย่างนี้ไม่ได้เนาะมันต้องเป็น4นะครับเป็น4แล้วก็น้อยสุดก็ต้องอยู่ใกล้ๆเนาะอยู่ใกล้ๆก็เป็น40นั่นเองนะครับเราก็ลบไปนะครับลบไป40เนาะซึ่งจะเท่ากับ28นั่นเอง ทำเช่นเดียวกันกับผู้หญิงนะครับพิสัยเนาะของเพศหญิงนะครับนักเรียนหญิงเป็นเท่าไหร่เนี่ย เราก็ดูเหมือนเดิมนะครับมากสุดเนาะนักเรียนหญิงอยู่ทางขวานะครับอยู่ด้านล่างสุดและไปขวามือสุดเนาะไกลๆนะครับก็คือ67นั่นเอง นะครับใส่มาเลยนะครับเป็น67ลบด้วยค่าน้อยสุดนะครับน้อยสุดก็อยู่บนสุดและใกล้ที่สุดนะครับเป็น37นั่นเองนะครับลบกันนะครับ67ลบ37ก็จะเหลือ30เนาะซึ่งมันต่างกันนะครับเอาลบกันได้เป็น2พอดีนั่นเอง นะผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย2นะครับซึ่งโจทย์บอกว่าเฮ้ยผู้หญิงนะครับมากกว่าของผู้ชายนะครับอยู่2กิโลกรัมข้อนี้ก็เลยถูกต้องนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับก็คือการดูข้อมูลแบบง่ายๆนะครับถัดมามาดูขอไข่กันบ้างนะครับ ฐานนิยมนะครับนี่ฐานนิยมเนาะฐานนิยมเนี่ยก็ชอบเอามาหลอกเหมือนกัน นะครับเอามาหลอกยังไงเนาะปกติฐานนิยมคือตัวซ้ำถูกไหมทุกคนรู้อยู่นะครับว่าฐานนิยมคือตัวซ้ำนะครับเนาะเราก็จะไปดูแบบโอ้โห ตัวซ้ำบางคนก็ดูต้นมั่งดูใบมั่งนะครับเนี่ยบางคนเห็นแบบโอ้โหพี่เลข7เต็มเลยฐานนิยมเป็น7แน่นอน นะครับฐานนิยมเป็น7แน่นอนไม่ใช่นะครับ อันนี้เนี่ยข้อมูลไม่ใช่7เนาะซึ่งเราก็นับเป็นนะว่าจริงๆไอ้เลข7เนี่ยมันไม่ใช่7นะมันคือ37ไอ้ตัวนี้ก็ไม่ใช่7นะครับตัวนี้มันคือ47ซึ่งดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ข้อมูลอันเดียวกันนะครับอ้าวแล้วหนูจะดูยังไงต้องไล่ทีละตัวเลยหรือเปล่านะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ต้องขนาดนั้น นะครับเนาะข้อขอไข่นะครับฐานนิยมนะครับหลักการนะครับ ฐานนิยมเนี่ย นะครับให้เราดูนะครับดูตัวซ้ำนะครับ แต่ว่าไม่ต้องดูทั้งหมดเนาะให้ดูเฉพาะแต่ละชั้นนะครับ ดูเฉพาะแต่ละชั้นนะ ชั้นไหนซ้ำเยอะสุดนะครับอันนั้นแหละคือฐานนิยม นะครับเพราะว่าฐานนิยมของเราคือตัวซ้ำนะครับถ้ามันอยู่ในชั้นเดียวกันเนาะหรือว่าเฉพาะชั้นใครชั้นมันเนี่ยมันก็จะเป็นข้อมูลเดียวกันนั่นเองนะครับดังนั้นมันก็คือเป็นตัวซ้ำที่เราต้องการนะครับอ่ะดังนั้นพอรู้แบบนี้แล้วเนาะลองไปดูข้อมูลของเรานะครับ นี่นะครับเนาะเราก็ลองนับดูนะครับเขาดูฐานนิยมของทั้งห้องนะครับทั้งห้องหมายความว่าเราดูชั้นหนึ่งเนี่ยเราต้องดูทั้งสองฝั่งนะครับไม่ได้ดูทั้งฝั่งเดียว เนาะต้องดูทั้งคู่นะสองฝั่งนะครับอ่ะมาดูซิว่าฝั่งไหนนะครับเยอะกว่ากัน เนาะสังเกตนะว่าเฮ้ยฝั่งขวาเนี่ย ตรงนี้มีเลข7เนี่ย3ตัว นะอ่ะตรงนี้นะมีเลข7นะครับมีเลข7 3ตัวนะครับ เนาะ7ข้างบนนี่ไม่เกี่ยวนะข้างบนไม่เกี่ยวอ่ะปล่อยมันไปนะครับแต่ฝั่งนี้นะครับลองดูที่เลข5ลองดูดีๆนะ เลข5นะครับเนื่องจากเราเอาทั้งห้องเนาะมันก็ต้องมีทั้ง2ฝั่งนะครับ2ฝั่งเนี่ยเลข5นะครับ ไอ้หลัก5เนี่ยมีเลข2อยู่ทั้ง4ตัวเนี่ย นะครับแสดงว่าอันนี้เนี่ย4ตัวเยอะกว่านะครับ เนาะ4ตัวเยอะกว่านะครับดังนั้นหมายความว่าเราก็จะเอาตัวเยอะเราก็เลยสรุปได้นะว่าฐานนิยมคือ นะครับตรงกลางเป็น5และข้อมูลเนาะใบเป็น2นะครับเราจะได้ว่านะครับฐานนิยมนะครับจะเท่ากับ52นั่นเอง ซึ่งโจทย์บอกว่ามันคือ52ข้อนี้ก็เลยถูกต้องอีกเช่นเคยนะครับ ต่อมานะครับควอไทล์นะครับควอไทล์เนาะเราก็จะต้องหาตำแหน่งก่อนถูกไหมครับ ควอไทล์ต้องหาตำแหน่งก่อนนะครับเราก็จะมาหาเนาะนะครับตำแหน่งควอไทล์นะครับ ตำแหน่งควอไทล์นะครับก็จำสูตรกันได้นะครับก็คือ r คูณด้วย n บวก1นะครับแล้วก็ควอไทล์นะครับแบ่งเป็น4ส่วนเราก็หาร4เข้าไปนะครับ เนาะอันนี้นะครับ r คืออะไร r คือควอไทล์ที่เท่าไหร่ นะเราอยากได้ควอไทล์ที่1ก็คือ r เท่ากับ1นะครับตรงนี้เนาะก็แทนเข้าไปนะครับก็คือเป็น1นะครับคูณด้วย n n คือจำนวนนะครับจำนวนโจทย์ให้มานี่คือ19คนนะครับเราก็ใส่ไปนะครับ19บวกด้วย1แล้วก็หารด้วย4นะครับเป็น20ส่วน4หรือว่า เท่ากับ 5 นั่นเอง แต่ระวังนะครับอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ควอไทล์นะ มันคือตำแหน่งนะครับมันคือตำแหน่ง เนาะหมายความว่าควอไทล์นะครับ Q1 เนี่ยจะเท่ากับนะครับข้อมูลนะครับตำแหน่งที่5เราต้องไปดูนะครับว่าไอตัวที่ 5 ของเราเนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนาะ ตอนนับนะครับก็นับดีๆนะครับแน่นอนเราจะนับจากน้อยไปมากถูกไหมครับเราก็นับจากด้านบนก่อน เนาะด้านบนน้อยสุดถูกไหมครับก็อันนี้ไงมี2ตัวนะครับ แล้วก็นับต่อนะครับตอนนับเนี่ยชั้นถัดมาเนาะระวังดีๆนะครับอย่าไปเผลอนับแบบว่าเอ้ยขวาก่อนซ้ายหรือว่าซ้ายก่อนขวาไม่ได้นะครับ หนูต้องดูในชั้นนะครับว่าข้อมูลอันไหนมันน้อยกว่ากันอย่างเช่น40เนาะกับ43เราก็จะเห็นนะว่า40น้อยกว่า ถูกไหมมันก็ต้องเป็นตัวที่3นะครับ40ตัวที่4คือไม่ใช่44นะ43นะครับ43น้อยกว่าอันนี้ก็จะเป็นตัวที่4และตัวที่5ก็กลายเป็น44นั่นเองนะครับน้องตัวที่5คือ44นะครับเนี่ยความยากของมันเนาะของอันนี้นะครับก็คือระวังตอนนับนะครับดูดีๆว่าข้อมูลตัวไหนที่เราต้องการกันแน่นะครับอันนี้เนาะเราจะได้นะครับว่า นะครับตำแหน่งตัวที่5นะมันคือ44เนาะเมื่อกี้นะครับเราก็ไปดูนะว่าเฮ้ยโจทย์บอกว่า44นะครับดังนั้นเนี่ยข้อนี้ก็ถูกอีกเช่นเคยสรุปนะครับข้อนี้เนาะก็ถูกต้องทั้ง3ข้อเลยนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับแผนภาพลำต้นและใบเนาะ นะครับก็คือลำต้นอยู่ด้านหน้าเสมอนะครับแล้วก็ใบนะครับต่อท้ายลำต้นลำต้นจะมีกี่หลักก็ได้ขอแค่คุณเอาใบนะครับที่เป็นหลักหน่วยมาต่อท้ายแค่นั้นเองนะครับยิ่งลงล่างยิ่งมากเนาะแล้วก็ยิ่งไกลลำต้นนะครับยิ่งมากนะครับอยู่ใกล้ยิ่งน้อยนะครับจากนั้นเนาะดูข้อมูลนะครับดูดีๆระวังโดนหลอกด้วยนะครับ